คุณผู้ชมคะใครรู้สึกบ้างว่าเดี๋ยวนี้จะชมภาพยนตร์แต่ละครั้ง นอกจากจะเสียค่าตั๋วที่มีการปรับราคากันไปรอบหนึ่งแล้ว ยังต้องเสียค่าอาหารและเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ซึ่งคนหนึ่งเฉลี่ยแล้ว 250 บาทถึง 300 บาทต่อคนกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสคบในฐานะดูแลผู้บริโภค ก็ได้มีการเปิดเผยว่ามีประชาชนจำนวนมากร้องเรียนเข้ามา ในเรื่องของราคาค่ะ ให้ปรับลดลงมานิดนึงได้ไหมพบกันคนละครึ่งทางเกาะเรื่องเด่นประเด็นเศรษฐกิจในวันนี้เราจะไปตามเรื่องนี้กันค่ะ เชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าตอนนี้จะดูภาพยนตร์แต่ละทีต้องทำใจกับราคาตั๋วที่มีแต่จะขึ้นราคา แล้วเชื่อหรือไม่ว่าประเทศไทยเรานี่แหละค่ะครองอันดับตั๋วหนังที่มีราคาแพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกกันเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมบันเทิงชนิดนี้ แล้วเพราะอะไรกันภายในเวลาไม่กี่ปี ตั๋วหนังแพงขึ้นแพงขึ้น ล่าสุดผู้บริโภคถึงกับทนแบกค่าใช้จ่ายในการดูหนังแต่ละทีไม่ไหว ต้องร้องเรียนไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบค่ะ ให้ตามล่าหาความจริงกับเรื่องนี้ และช่วยเหลือผู้บริโภคโดยการเจรจากับผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ ซึ่งล่าสุดสคบได้เชิญบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปและบริษัท SF Cinema Corporation บริษัทเมเจอร์ฮอลลีวูดเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด พร้อมด้วยตัวแทนจากภาครัฐ ทั้งกรมการค้าภายใน กรมสรรพากร หารือเกี่ยวกับการให้บริการผู้บริโภค ภายในโรงภาพยนตร์ หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนเป็นอย่างมาก ว่าผู้ประกอบการคิดค่าบริการแพงเกินความจริง ทั้งค่าตั๋ว ไหนจะค่าเครื่องดื่มที่แพงกว่าท้องตลาด เช่นน้ำดื่มขวดหรือกระป๋องราคา 30-40 บาท น้ำอัดลมแก้วละ 60-70 บาท ป๊อปคอร์นเริ่มที่ 85 บาท ถ้าจัดเป็นชุดก็เรียกว่าเกือบ 200 บาทกันเลยทีเดียว และจากการหารือปรากฏว่าทางผู้ประกอบการยืนยันว่า ในเรื่องของค่าตั๋วนั้นไม่สามารถปรับลดราคาบัตรชมภาพยนตร์ได้ เพราะได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่สูงขึ้น เช่นค่าลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ ต้นทุนค่าเช่าสถานที่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรืออยู่ใจกลางเมือง นอกจากนี้การเปลี่ยนระบบฉายมาเป็นระบบดิจิทัลทำให้ต้องแบกรับภาระอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในวันธรรมดานั้น โรงภาพยนตร์มีผู้เข้าชมเพียง 4-5 คนต่อโรง ผู้ประกอบการต้องฉายภาพยนตร์ทำให้ขาดทุน เฉลี่ยแล้วค่าตั๋วถือเป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว ซึ่งสคบก็ได้สอบถามว่าสามารถปรับลดลงมาได้อีกหรือไม่ ซึ่งผู้ประกอบการบางรายแจ้งว่าปรับลดลงทันทีไม่ได้ แต่ก็จะขอนำเรื่องนี้ไปหารือกับเจ้าของภาพยนตร์ที่เข้าฉายว่ามีต้นทุนใดที่สามารถปรับลดลงได้ ส่วนกรณีอาหารและเครื่องดื่มที่มีราคาแพงนั้น บางรายก็ยอมดำเนินการตามคำขอของสคบโดยจะกลับไปพิจารณาปรับลดขนาดของอาหารและเครื่องดื่มลงแทน แต่ราคาป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดคั่วนี่สิคะ ผู้ประกอบการบอกว่าเป็นข้าวโพดนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีต้นทุนสูง จึงจำเป็นต้องขายราคานี้ ซึ่งในที่ประชุมได้มอบหมายให้กรมการค้าภายใน ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบราคาสินค้า เข้าไปตรวจสอบต้นทุนที่แท้จริง ถ้าเราลองคำนวณต้นทุนของผู้ใช้บริการโรงภาพยนตร์ต่อรายจะพบว่าดูหนังแต่ละทีจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ 319 บาทต่อคน ต่อภาพยนตร์1เรื่อง แบ่งเป็นค่าขนมขบเคี้ยว 159 บาท บัตรเข้าชมภาพยนตร์ 160 บาท บางแห่งตั๋วหนังเริ่มต้นที่ 190 บาทต่อที่นั่ง หรือถ้าจะหรูกว่านั้นต้องเตรียมไว้เลย 500 บาทเป็นอย่างต่ำค่ะ เรามีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมดูเล่นๆ ที่เขาว่าประเทศไทยเรามีราคาตั๋วหนังแพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก เราไปดูกันว่าปัจจุบัน 5 อันดับตั๋วหนังที่แพงที่สุดมีเท่าไหร่ และอยู่ที่ไหนกันบ้าง อันดับ 1 ค่ะ อยู่ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ขายเป็นคู่คู่ละ 3,000 บาท เฉลี่ยคนละ 1,500 บาท อันดับ 2 คือพารากอนซีนีเพล็กซ์ขายเป็นคู่คู่ละ 1,700 บาท เฉลี่ยแล้วคนละ 850 บาท อันดับ 3 อยู่ในเครือ SF Cinema ที่นั่งละ 690 บาท อันดับ 4 เป็น เอสพลานาดรัชดาภิเษกที่นั่งที่ละ 600 บาท อันดับสุดท้ายคือเซ็นทรัลพัทยาบีชค่ะ ที่นั่งละ 500 บาท ส่วนเรื่องการโฆษณาก่อนฉายภาพยนตร์นั้น ก็เป็นอีกเรื่องที่ผู้เข้าชมภาพยนตร์ร้องเรียนกันเข้ามา ว่าอึดอัดเหลือเกิน เพราะบางรอบมีตัวอย่างหนังใหม่เพียง 2-3 เรื่อง นอกนั้นเป็นภาพยนตร์โฆษณาเกือบ 10 เรื่อง ซึ่งจะว่าไปแล้วกว่าจะได้ดูภาพยนตร์ ก็เรียกว่าดูหนังโฆษณากันจนเบื่อเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจโฆษณาผ่านสื่อในโรงภาพยนตร์นี้แหละค่ะ มีมูลค่าการตลาดถึง 15,747 ล้านบาท ซึ่งผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์รายใหญ่ของไทย ก็มุ่งสร้างรายได้จากธุรกิจโฆษณาในโรงภาพยนตร์เป็นหลัก เพราะมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประเด็นนี้ผู้ประกอบการชี้แจงว่าจะฉายไม่เกิน 6 นาทีต่อรอบ และภาพยนตร์ตัวอย่างไม่เกิน 4 นาที แต่สคบตั้งข้อสังเกตว่าผู้ประกอบการมักจะฉายสลับกันทำให้ผู้บริโภคอึดอัด จึงขอให้แยกการฉายโฆษณากับภาพยนตร์ออกจากกัน ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วค่ะ ราคาตั๋วหนังทุกโรงภาพยนตร์ ทั้งเล็กและใหญ่จะอยู่ในเรทที่เท่ากันหมดคือ 100 บาท แต่ตอนนี้เครือใหญ่ๆ เพิ่มราคาตั๋วเป็นเท่าตัว คือไม่ต่ำกว่า 180 ถึง 220 บาท ซึ่งผู้ประกอบการนั้นชี้แจงว่าระบบหนังเริ่มเปลี่ยนจากฟิล์มเป็นดิจิทัล โดยเฉพาะยุคหลังๆที่ 3D มีเยอะมาก โรงหนังเลยตัดสินใจซื้อเครื่องฉายดิจิทัลเพิ่ม เมื่อซื้อเพิ่มก็ต้องหาทางทำให้คุ้มทุน นั่นก็คือการเพิ่มราคาตั๋วจาก 100 เป็น 120 เป็น 140 บาท เรียกได้ว่าขึ้นมาครั้งละ 20 บาท และขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ขณะที่ว่าตอนนี้ไปดูโรงภาพยนตร์ที่ต่างจังหวัดก็เริ่มกันที่ 160 บาทเช่นเดียวกัน โดยตัวแทนผู้ประกอบการขอความเห็นใจว่าตลอด 19 ปีที่ผ่านมาปรับราคาเพียง 4 ครั้ง ปัจจุบันค่าบัตรชมภาพยนตร์อยู่ที่ใบละ 140 บาท ซึ่งแต่ละแห่งจะราคาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับต้นทุน โดยเฉพาะค่าเช่าที่ที่มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ 15 ถึง 20 และต้องจ่ายค่าส่วนแบ่งให้กับผู้ผลิตภาพยนตร์ร้อยละ 50 ถึง 55 ขณะที่อุปกรณ์ระบบดิจิทัลก็ต้องเปลี่ยนทุก 5 ปีทำให้มีต้นทุนที่สูงขึ้น ดังนั้นกำไรจึงมาจากการจำหน่ายขนมและน้ำดื่ม เช่นป๊อปคอร์นและการโฆษณา ซึ่งป๊อปคอร์นที่มีราคาแพงนั้นเป็นเพราะการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา แต่ก็จะนำข้อเสนอของสคบพิจารณาเพื่อเพิ่มโปรโมชั่นที่มีหลากหลายราคามากขึ้น เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกตัดสินใจ หลังจากนี้ก็ต้องรอดูท่าทีจากผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ละค่ะว่า จะมีแนวทางไหนที่จะลดค่าตั๋วให้กับผู้บริโภคอย่างเราได้บ้าง ล่าสุดได้มีการหารือร่วมกันแล้วค่ะ โดยผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ชี้แจงว่า ราคาตั๋วที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าค่าลิขสิทธิ์นั้นเพิ่มสูงขึ้น ส่วนราคาป๊อปคอร์นที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเป็นสินค้านำเข้า ซึ่งผู้ประกอบการนั้นชี้แจงว่าต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเรื่องต่อไปจากนี้ค่ะเป็นเรื่องของกรมการค้าภายในในการตรวจสอบต้นทุนที่แท้จริง และทั้งหมดคือเกาะเรื่องเด่นประเด็นเศรษฐกิจค่ะ